มาค่ะ อากาศเย็นๆแบบนี้เจ๊อยากซดอะไรร้อนๆแซ่บๆเหลือเกิน ชีวิตติดครัววันนี้เจ๊จะมาแจกสูตรเมนูต้มยำหม้อไฟ เผ็ดๆแซ่บๆ ต้มยำน้ำข้นหอมๆนัวๆ ใส่กุ้งเด้งกรุบ เนื้อปลานุ่มฉ่ำ เคี้ยวเห็ดเพลินๆ อร่อยมากแม่ กินตอนร้อนๆก็ยิ่งอร่อยแซ่บเข้าไปอีก จะกินเป็นกับแกล้มก็เลิศหรือจะกินกับข้าวสวยร้อนๆก็ฟิน ตามเจ๊มาเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำรากผักชีมาบุบให้แตก นำข่ามาหั่นสไลด์ ให้เป็นชิ้นขนาดกำลังพอดีเตรียมไว้ก่อนเลยนะ เอาตะไคร้มาหั่นสลับให้เป็นท่อนๆ ขนาดกำลังพอดี หั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน นำใบมะกรูดที่ล้างน้ำสะอาดแล้วมาฉีกออกจากก้าน คัดเอาแต่ใบนะ จากนั้นเอาผักชีฝรั่งมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ เตรียมเอาไว้ก่อนค่ะ นำหอมแดงมาบุบให้พอแตก หั่นมะนาวให้เป็นซีกๆ เตรียมเอาไว้ หั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ นำเห็ดฟางที่เตรียมไว้มาหั่นแบ่งให้เป็น2ซี่ จะได้กินง่ายเคี้ยวเพลินๆค่ะ จากนั้นก็นำกุ้งที่ล้างทำความสะอาดแล้วมาเด็ดส่วนหัวออก แล้วก็แกะส่วนเปลือกกุ้ง เว้นส่วนหางไว้นะคะ ใช้มีดผ่าเส้นกลางหลัง เอาขี้กุ้งออกทั้งหมด เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ นำพริกขี้หนูมาโขลกให้แตกพอหยาบ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน จากนั้นตั้งหม้อไฟแรงเลยค่ะ เทน้ำเปล่าลงไป เมื่อน้ำเริ่มเดือดใส่ข่า ตะไคร้ รากผักชี หอมแดงที่ปรุงรสด้วยเกลือ ผงปรุงรส น้ำปลา ต้มทิ้งไว้ให้เดือด ได้ที่แล้วก็ใส่เห็ดที่เตรียมไว้ลงไป ตามด้วยพริกเผา คลุกเคล้าให้เข้ากัน เริ่มได้กลิ่นความแซ่บแล้ว ได้ที่แล้วก็ค่อยๆใส่กุ้ง และก็เนื้อปลาที่เตรียมไว้ลงไป คนคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ค่อยๆคนนะคะ เดี๋ยวปลาเนี่ยจะเละเอาได้ จากนั้นใส่พริกขี้หนูที่เตรียมไว้ลงไป ใส่ตามความชอบได้เลย เจ๊ชอบแบบแซ่บๆก็จะใส่เยอะหน่อยนะ เติมนมข้นจืดลงไปเพิ่มความนัว บีบมะนาวลงไปเพิ่มความเปรี้ยวแล้วก็ความหอม คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นตามด้วยใบมะกรูดและก็ผักชีซอยที่เตรียมไว้ เพิ่มความแซ่บด้วยพริกแห้งลงไปอีก คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกสักรอบ เมื่อทุกอย่างสุกจนทั่วแล้วเนี่ยได้ที่ก็ปิดเตาเลยค่ะ ตักเสิร์ฟลงไปในหม้อไฟร้อนๆได้เลย เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูต้มยำหม้อไฟ เสิร์ฟแบบร้อนๆก็ยิ่งแซ่บๆยิ่งอร่อย สำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ